รถไฟฟ้า 40 บาท จะเป็นจริงก่อนปีใหม่หรือเปล่า นโยบายที่ทุกคนรอคอยพรรคภูมิใจไทยมีวิธีแก้ไขได้จริงหรือแค่ขายฝัน และนี่คือจุดที่คนไม่ค่อยพูดถึงว่าทำไมนโยบายนี้ถึงเป็นไปได้ โดยไม่ต้องใช้งบประมาณรัฐบาล นโยบายค่าโดยสารรถไฟฟ้าไม่เกิน 40 บาท หนึ่งในนโยบายลดค่าครองชีพของพรรคภูมิใจไทยกำลังถูกเร่งดำเนินการให้เป็นจริงภายในเดือนมกราคม 2569 ก่อนยุบสภาเพื่อเลือกตั้งใหม่นายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเปิดเผยว่านโยบายนี้ไม่ได้ใช้งบประมาณรัฐบาลแต่จะใช้วิธีซื้อคืนสัมปทานรถไฟฟ้าจากเอกชน และให้สัมปทานกลับไปใหม่เพื่อกำหนดราคาค่าโดยสารได้โดยจะหารือร่วมกับกระทรวงการคลังในนัดแรกเมื่อวันที่ 29 ตุลาคมที่ผ่านมา นโยบายนี้มีเป้าหมายลดค่าโดยสารรถไฟฟ้าจากราคาสูงสุดปัจจุบัน 62 บาทต่อเที่ยวลงเหลือไม่เกิน 40 บาท โดยผู้โดยสารที่เดินทางระยะสั้นเช่น 15 บาท จะจ่ายตามจริงเพียง 15 บาท ส่วนผู้โดยสารที่เดินทางระยะยาวจะจ่ายค่าโดยสารสูงสุด 40 บาทเท่านั้น แต่ว่ารายละเอียดว่าจะคิดค่าโดยสารแบบต่อเที่ยว หรือต่อวัน ยังต้องรอผลการประชุมเพิ่มเติม แต่ที่น่าสนใจคือทำไมนโยบายนี้ถึงเป็นไปได้ โดยไม่ต้องใช้งบประมาณรัฐบาล นายพิพัฒน์อธิบายว่ารัฐบาลจะซื้อคืนสัมปทานรถไฟฟ้าจากเอกชนโดยไม่กระทบกรอบหนี้สาธารณะ เพราะหลังจากรัฐซื้อคืนแล้วเอกชนสามารถกู้เงินจากสถาบันการเงินมาเพื่อจ่ายคืนรัฐบาลและใช้สัมปทานไปชดใช้หนี้แทน ซึ่งวิธีนี้ทำให้ภาระหนี้ไม่กระทบต่อหนี้สาธารณะ เพราะหนี้จะเป็นของเอกชนแทน นโยบายนี้ได้รับความเห็นชอบจากนายกรัฐมนตรีแล้ว และนายกได้มอบหมายให้กระทรวงการคลังไปหาวิธีการดำเนินการต่อไป แต่คำถามที่เหลืออยู่คือวิธีการนี้จะส่งผลต่อภาคเอกชนอย่างไร และผู้ประกอบการจะยอมร่วมมือหรือไม่ ซึ่งเป็นจุดที่อาจก่อให้เกิดความขัดแย้งในอนาคต คุณคิดยังไง คุณเห็นด้วยกับนโยบายนี้หรือไม่ หรือคุณมีวิธีแก้ไขที่ดีกว่า มาแชร์ความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ด้านล่างเถอะ